9 ข้อสำหรับนบีอิสมาอีล ท่านอยากรู้ไหม 1. ส่วนใหญ่เรื่องราวที่กล่าวเกี่ยวกับนบีอิสมาอีลนั้น ได้เล่าเอาไว้แล้วในเรื่องของนบีอิบรอฮีม ภาคที่2ท่านสามารถหวนกลับไปอ่านใหม่ได้ ในเรื่องราวดังกล่าวที่เล่าไว้เกี่ยวกับนบีอิสมาอีลและมารดาของท่านที่ได้ถูกทอดทิ้งในกลางทะเลทรายที่แห้งแล้ง แล้วได้รับการฟูมฟักเลี้ยงดูจากชนเผ่ายูรฮูม จากนั้นนบีอิบรอฮีมได้ทำการเชือดนบีอิสมาอีลเพื่อทำกุรบาน ทว่าการเชือดดังกล่าวถูกทดแทนด้วยแพะตัวหนึ่ง และภายหลังจากนั้นท่านได้ช่วยผู้เป็นพ่อสร้างกาบะห์ 2. นบีอิสมาอีลอาศัยอยู่ในเมืองมักกะท่ามกลางชนเผ่ายูรฮุม ซึ่งเป็นเชื้อสายอาหรับ นบีอิสมาอีลไม่ใช่ชาวอาหรับ แต่ได้รับการเลี้ยงดูจนเติบโตจากเผ่าอาหรับ นบีอิสมาอีลชำนาญภาษาอาหรับ และผู้คนในสังคมต่างพากันให้เกียรติท่าน เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ท่านได้แต่งงานกับหญิงคนหนึ่งจากเผ่ายูรฮุม 3. อยู่มาวันหนึ่ง นบีอิบราฮิมได้ไปเยี่ยมลูกของท่าน นบีอิสมาอีล ท่านมุ่งไปยังบ้านนบีอิสมาอีลแล้วผู้เป็นภรรยาจึงเปิดประตู แล้วกล่าวว่าสามีของเธอไม่อยู่บ้าน ภรรยาของท่านไม่รู้จักว่าชายชราผู้นี้คือใคร นบีอิบราฮิมจึงถามผู้หญิงคนนั้นถึงสภาพการเป็นอยู่ของนบีอิสมาอีลและครอบครัวของพวกเขา ภรรยาของนบีอิสมาอีลจึงบอกว่าสภาพการเป็นอยู่ของพวกเขานั้นอัตคัดขัดสน อิสมาอีลไม่ได้มอบปัจจัยยังชีพที่เพียงพอ และได้บอกเล่าปัญหาชีวิตต่างๆ นานา ของนบีอิสมาอีล จากนั้นนบีอิบรอฮีมจึงกล่าวต่อนางว่า งั้นก็โอเคนะ ฉันฝากสลามถึงอิสมาอีลด้วยล่ะ และฝากไปยังเขาด้วยนะว่าให้เปลี่ยนประตูบ้านใหม่ได้แล้ว จากนั้นนบีอิบรอฮีมจึงกลับบ้าน โดยที่ภรรยาของนบีอิสมาอีลไม่ทันได้ถามว่าท่านนั้นคือใคร 4. เมื่อนบีอิสมาอีลกลับถึงบ้าน ท่านรู้สึกได้ว่าพ่อของท่านได้มาเยี่ยมที่บ้าน ท่านจึงถามผู้เป็นภรรยา นางจึงกล่าวว่า ใช่มีคนแก่มาเยี่ยม และฝากสลามถึงท่าน พร้อมกับได้ฝากให้ท่านเปลี่ยนประตูบ้านใหม่ได้แล้ว นบีอิสมาอีลจึงพูดว่า ชายคนนั้นคือพ่อของฉัน เขาได้ใช้ให้ฉันเลิกกับเธอ ฉันจะส่งเธอกลับไปยังครอบครัวของเธอเอง 5. ชนเผ่ายูรฮุมเคารพต่อบรรดานบีมากๆ และพวกเขาเชื่อว่าสิ่งใดที่นบีอิบรอฮิมได้สั่งใช้ให้กระทำนั้น มันจะต้องมีสาเหตุแน่นอน ไม่นานเท่านั้นพวกเขาจึงทำการแต่งงานนบีอิสมาอิลกับหญิงสวยอีกคนหนึ่งจากเผ่ายูรฮุม 6. จากนั้นนบีอิบรอฮิมได้เดินทางไปมักกะอีกครั้ง เพื่อทำการเยี่ยมลูกของท่าน ครั้งนี้ภรรยาคนที่สองของนบีอิสมาอีลเป็นผู้ต้อนรับ โดยที่นางไม่รู้จักว่าคนนี้คือพ่อตาของเธอ นบีอิบรอฮิมได้ถามไถ่ถึงคำถามเดิม ว่าสภาพของนบีอิสมาอิลและครอบครัวของพวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง นางตอบว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็โอเคดี และไม่มีการบ่นใด ๆ ให้ฟังเลย จากนั้นนบีอิบรอฮิมจึงกล่าวว่า งั้นก็โอเคนะ ฉันฝากสลามถึงอิสมาอีลด้วย และฝากไปยังเขาด้วยนะ ว่าให้รักษาประตูบานนี้ให้ดีและตลอดไปเถิด นบีอิบรอฮีมจึงหันหลังกลับ โดยที่ภรรยาของนบีอิสมาอีลไม่ทันได้ถามว่าท่านนั้นคือใคร 7. เมื่อนบีอิสมาอีลกลับถึงบ้าน เป็นอีกครั้งที่ท่านรับรู้ว่าพ่อของเขามาหาที่บ้าน ท่านจึงถามผู้เป็นภรรยา ภรรยาจึงตอบว่า ใช่ มีชายชราคนหนึ่งมาที่บ้าน และฝากสลามถึงท่าน พร้อมกับได้ฝากให้ท่านนั้นรักษาประตูบานนี้ไว้ตลอดไป นบีอิสมาอีลจึงตอบว่า อ๋อ แท้จริงแล้วชายคนนั้นคือพ่อของฉัน ท่านได้ห้ามให้ฉันเลิกกับเธอ 8. นบีอิสมาอิลและภรรยาให้บุตรกำเนิดเชื้อสายอาหรับ ซึ่งสืบทอดยาวมาจนถึงท่านนบีมุฮัมมัด 9. บทเรียนที่ได้รับจากเรื่องราวของนบีอิสมาอีลก็คือ ต่อให้คู่ชีวิตจะไม่ดีสักเท่าไหร่ จงขอบคุณเถอะ และอย่าได้บอกเล่าความไม่ดีของเราให้คนอื่นฟัง อย่าสากะล้อที่รับชม ฝากติดตามด้วยนะครับ